อลงกรณ์ชี้ค่าแรงหกร้อยน่าสนใจแนะอย่าปรามาสเพื่อไทยรับประชาธิปัตย์สนใจมากอยากประชันสู้ สิบธันวาคมนายอลงกรณ์พลบุตร รองหัวหน้าพรรคและประธานกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์พรรคประชาธิปัตย์แสดงความเห็นเกี่ยวกับนโยบายค่าจ้างหกร้อยบาทของพรรคเพื่อไทยว่าอย่าปรามาสกรณีพรรคเพื่อไทยประกาศนโยบายขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเป็นหกร้อยบาทต่อวันจบปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนในอีกห้าปีข้างหน้าคือปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และเป็นส่วนหนึ่งของสิบนโยบายพลิกฟื้นประเทศนั้นเป็นการนำเสนอนโยบายที่น่าสนใจและไม่ควรปรามาสก่อนศึกษาอย่างรอบด้านเสียก่อนไม่ใช่ค้านและดิสเครดิตกันเพียงเพราะคนเสนอเป็นคู่แข่งทางการเมืองโดยส่วนตัวชอบคิดนโยบายใหม่ๆและนวัตกรรมการบริหารนโยบายด้วยกลไกและวิธีการใหม่ๆดังนั้นเมื่อรับรู้นโยบายของพรรคเพื่อไทยดังกล่าวก็น่าสนใจอย่างมากที่จะนำเสนอนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์มาประชันแข่งขันกันแบบการเมืองวิถีใหม่ดังนั้นขอฝากข้อความไปถึงพรรคเพื่อไทยว่าหลังปีใหม่ให้คอยติดตามชุดนโยบายพิมพ์เขียวประชาธิปัตย์ Blueprint of Change โดยเฉพาะนโยบายค่าจ้างเงินเดือนรายได้เกษตรกรผู้ใช้แรงงานพนักงานทั้งระบบด้วยแนวคิดใหม่รวมทั้งแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจยุค post covid และแผนอัปเกรดศักยภาพประเทศไทยด้วยเมกะโปรเจกต์และโมเดลเศรษฐกิจใหม่ๆที่ไม่ใช่มีแค่ระบบทุนนิยมดั้งเดิมเท่านั้นนายอลงกรณ์กล่าว สำนักข่าว vihok news รายงาน
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สุดดิน คือถิ่นนา เขตคานไทยสุดแนว เราถอย ไปไม่ได้อีกแล้ว พื้นดินสิ้นแนวทะเลกว้างใหญ่
ชาติไทย ในเก่ากาล ถูกเขา รานย่ำใจ
เคยเสียน้ำตามากเพียงไหน เสียเนื้อเลือดเท่าไร ชาวไทยจำได้ดี
เราถอยไม่อยู่แสนไกล รวมเผ่าไทยอยู่อย่างเสรี
รักสยามทรงนำโชคดี พื้นดินถิ่นนี้คือแผ่นดินทอง ไม่มี ที่แห่งไหน ให้ไทย ไปจับจอง เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย
เราถอยไม่อยู่แสนไกล รวมเผ่าไทยอยู่อย่างเสรี
รักสยามทรงนำโชคดี พื้นดินถิ่นนี้ คือแผ่นดินทอง ไม่มี ที่แห่งไหน ให้ไทย ไปจับจอง เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย